อืม ลืมเล่าทุกคน วันนี้ หนูไปเรียนกับครูก้อยมาใช่ไหม หนูไปเรียนกับครูก้อยมา แล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ครูก้อยอ่ะ ไอเราก็เห็นอัลบั้มพี่ลิซ่าเต็มห้องครูเลย เห็นนู่นนี่นั่นอัลบั้มทั้งลายเซ็น บั้มนู่นบั้มนี่บั้มนั่น หนูเพิ่งรู้ว่าครูก้อยคือครูที่สอนลิซ่า พี่ลิซ่า ตอนที่พี่เขาจะออดิชั่น เออทำไมหนูเป็นคนเดียวที่หนูไม่รู้เรื่องอ่ะ ฮึ เฮ้ยทุกคนรู้ว่าทำไมหนูไม่รู้เรื่องอ่ะ เขารู้ด้วยกันต้องบ่อย เฮ้ย ครูบอกว่า ครูแซวหนูว่า เนี่ย เหมือนที่ครูถามอุ้มนั่นแหละว่า ใครมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะ แล้วครูก็เลยอ้าวอ๋ออ๋ออ๋ออุ้มเองครูขอโทษมันหนูอะครูบอกมันหนู หนูถามว่าทำไมครูถึงชอบพี่ทำไมอัลบั้มพี่ลิซ่าเต็มห้องครูเลยคะ ครูก็เลยบอกว่า ก็ครูเป็นครูสอนลิซ่าไง เขารู้กันหมดทำไมหนูเป็นคนเดียวที่หนูไม่รู้อ่ะ ครูก้อยหนูขอโทษได้ขอโทษครูแล้วหนูขอโทษจริงๆ อืมแบบขอโทษค่ะ เขารู้กันหมดจริงเหรอ คือหนูไม่รู้เรื่องเลยว่าครูสอนพี่ลิซ่ารู้สึกผิด รู้สึกผิดแบบ รู้สึกผิดมากๆ พิงปลอม ไม่ได้เป็นพิงปลอมแต่ไม่ได้รู้เรื่องจริงๆ ไม่ได้เป็นพิงปลอมแต่ไม่รู้จริงๆ เออไม่ใช่พิงบลิง เพราะว่าครูเอาอัลบั้ม พี่ลิซ่าให้ดูที่เซ็น คนไม่รู้ยังไม่ผิดเนาะ ใช่ไหม คือรู้ว่าครูสอนคนดังหลายคน แต่เราอะไม่รู้ว่า ครูสอนพี่ลิซ่า อ๋อรอคำแรกครูเข้าหลังเลยที ยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งแบบ คือใจหนึ่งอะมันก็เป็น feeling ที่แบบตื่นเต้น อีกใจหนึ่งก็เป็น feeling ที่โอ้ยรู้สึกผิด ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
อยากเป็นคนที่ได้นอนดาวข้างเธอ